เอาละครับผมกับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Best นะครับวันนี้ก็มีกิจกรรมดีๆนะครับแล้วก็ผมก็จะมาทดลองปืน DLQ-33 ที่ได้มาใหม่ด้วยนะครับเป็น skin ที่ฟรีนะครับมันแจกฟรีแล้วผมชอบถูกโฉลกกับ skin นี้มากๆนะครับทุกคนแล้วอย่างก็คือในด่านใหม่ที่เข้ามาเนี่ยมันก็น่าเล่นเหมือนกันนะครับวันนี้ผมก็เลยอยากจะมาเล่นให้ทุกคนดูนะครับโดยใน multiplayer เนี่ยมันก็จะมี2โหมดที่เข้ามาใหม่นะครับก็คือโหมด Pumpkin Confirm แล้วก็ด่าน King 24/7 นะครับ <laughs> ผมขอเรียกแบบไทยๆแล้วกันนะมันจะเป็นด่านใหม่แล้วก็มันจะมีโหมดรวมๆแล้วก็เยอะเหมือนกันนะครับก็จะมีแบบดูโอหรือว่า 1-1 หรือว่าด่านอะไรก็ตามนะครับแต่ว่าอาจจะไม่มีหลายคนนะมันจะเล่นแค่4คนนะครับมากสุดนะมันไม่มี 5-5 นะครับ และเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมารีวิว DLQ-33 กระบอกนี้นะครับแล้วก็จะไปเล่นทั้ง2โหมดที่เข้ามาใหม่ในตอนนี้นะแล้ว DLQ-33 กระบอกนี้นะครับมันก็จะมีวิธีการรับดังนี้ทุกคนเข้ามาที่หน้ากิจกรรมนะครับแล้วก็เข้ามาที่แนะนำต่อไปก็เข้ามาที่เก็บฟักทองล่ารางวัลนะครับอันนี้เนี่ยมันจะเป็นกิจกรรมที่เราสามารถเล่นในด่าน Pumpkin Confirm นะครับเพื่อที่เราฆ่าศัตรูเสร็จเนี่ยเราสามารถเก็บหัวฟักทองนะครับเพื่อมาแลก skin ปืนรวมถึง charm ด้วยนะครับซึ่ง charm นี้เนี่ยมันจะเป็น Pumpkin Smile นะครับ มันจะเป็นหัวฟักทองที่กำลังยิ้มอยู่นั่นเองนะครับโดยผมเนี่ยก็ยังไม่ได้รับนะเพราะว่าเล่นยังไม่ครบนะครับโอเคแล้ววันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นนี่ครับมันจะได้จากกิจกรรมตรงนี้นะทุกคนก็อย่าลืมมารับกันได้นะครับคือมันเป็น skin ที่สวยมากคือสีทองยังไงมันก็เท่อยู่แล้วนะครับทุกคนก็มารับด่วนๆเลยนะแล้วขอแถมหน่อยละกันนะครับว่าผมแต่ง DLQ-33 ยังไงนะผมว่ามันต้องมีคนถามแน่ๆนะครับโดยอย่างแรกก็คือพานท้ายนะก็คือก็จะใช้ตัว OWC นะครับแล้วก็ลำกล้องก็จะใช้เป็น MIP ปากกระบอกปืนใช้เป็น RTC นะครับ perk ก็จะใช้เป็นเจาะเกราะเวลายิงทะลุกำแพงอะไรอย่างเงี้ยมันจำเป็นมากๆนะส่วนต่อไปก็จะเป็นเลเซอร์ครับ OWC เช่นเคยครับผม <laughs> โอเคครับทุกคนวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะผมจะมารีวิว skin กระบอกนี้นะครับรวมถึงไปเล่นทั้ง2ด่านให้ทุกคนดูนะครับว่ามันจะเดือดมันแค่ไหนนะครับแล้วผมลืมบอกไปว่าโหมด Pumpkin Confirm นะครับมันจะมี 10v10 นะครับมันเป็นด่าน 10v10 เลยนะคือคนมันเยอะมากและมันนัวมากนะครับทุกคนป่ะเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับผมโอ้โหได้ไปด่านไกลด้วยนะแต่ว่าข้อเสียก็คือผมเนี่ยเล่นแล้วแบบ มันไม่สามารถไปเก็บหัวฟักทองได้นะเพราะว่าเราเล่น sniper มันต้องยิงแบบระยะไกลใช่ไหมเราไปเก็บไม่ได้ครับเอาเป็นว่าตอนนี้อาจจะไม่ชนะก็ได้นะทุกคนก็เอาเป็นว่าเล่นเฉยๆแล้วกันนะครับป่ะ skin มันสวยจัดอะมันเป็นสีทองด้วยทุกคนดูดิ โอ้โหนึกว่า skin แบบ เปิด lucky draw ไม่ใช่โอ้ เอ้ย โอ้โห คือโดยกิจกรรมนี้เนี่ยมันมีให้เราเก็บหัวฟักทองใช่ไหมคือผมไม่แน่ใจว่าถ้าผมค่อนข้างแน่ใจแล้วกันคือถ้าเราเก็บฝั่งโอ้โหเดี๋ยวนะทำไมไม่โดนวะเนี่ย มาโอ้โหเต็มหัวถ้าสมมติว่าเราเก็บฟักทองฝั่ง เพื่อนเราตายเนี่ยแล้วเราไปเก็บเนี่ยเราโอ้โห เราก็สามารถเก็บเป็นกิจกรรมได้นะเพราะว่าไม่เกี่ยงว่าเราจะเก็บฟักทองฝั่งไหนนะครับแต่ว่าถ้าเรา เก็บฟักทองฝั่งเราเนี่ยแต้มในการเล่นของเราในตอนนี้เนี่ยมันจะไม่ขึ้นนะครับแต่ว่าเวลาเราเก็บแต้มที่มันเป็นสีม่วงๆเนี่ยของเพื่อนเราเนี่ย ฝั่งศัตรูนะครับก็ไม่สามารถมาเก็บของเราได้นั่นเองอันนี้ก็จะเป็นข้อดีสำหรับเราเก็บนั่นเองนะครับ มาดิฮะคือวันนี้ยาวๆอ่ะ เล่นหมดเมื่อกี้ pumpkin อะไรนะ pumpkin confirm เนี่ยก็ ยาวๆอ่ะคือผมบอกเลยว่ามันยาวมากยิ่งผมเล่น sniper นี่แบบไม่ได้ไปเก็บเลย <laughs> ไม่ได้ไปเก็บก็ยิ่งนานนะครับเอาเป็นว่าถ้ามันใกล้ๆตัวผมผมจะพยายามเก็บแล้วกันนะ เอ้ยเอาวะเอาวะ เอาเป็นว่าวันนี้ดู snipe เพลินๆไงเอา เต็มหัว เอามีดฟันมีดฟันอย่างนี้ ขวานไปดีครับเอ้ยโอ้โห โดนไม้เบสบอลเฉยเอาเรื่องนะ คือในบทนี้เนี่ยมันไม่เก็บเขาเรียกว่าเอ้ยโอ้โห บทนี้มันไม่เก็บคิวนะครับมันจะเก็บแค่ หัวฟักทองที่เราเก็บได้นั่นเองนะครับอุ้ย2อันว่ะเก็บไปเก็บไปแล้วมันก็จะได้แต้มด้วยนะในบทนี้ก็จะใช้แบบ ability skill เร็วหน่อยนะทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเก็บพวก skill เนี่ยเร็วเหมือนกันเพราะว่ามันแต้มเก็บได้เร็วไง นั่นแหละมาเต็มหัวไปดิ มาอุ้ยไม่โดน ไกลแล้วไงไกลก็อุ้ยเดี๋ยวนะ มีคนอยู่บนบ้านเราอ่ะโอ้โห เกิน คือบนบ้านเราเนี่ยค่อนข้างที่จะ เข้าไปยากนะถ้าผมเล่น snipe เนี่ยคือวันนี้ผมจะไม่ใช้ปืนอื่นนะเว้ยผมจะใช้แค่ sniper นะครับ เพราะว่าเราต้องรักษา อะไรนะ concept โอ้โห ถ้ายิงหัวตอนเมื่อกี้นี่คือทะลุ2ตัวเลยนะเดี๋ยวนะรู้สึกว่าขนาดผมแบบเก็บฟักทองนิดเดียวทำไมผมยัง MVP วะเนี่ยแสดงว่าทีมเราไม่ค่อยเก็บกันนะดิ เฮ้ยเดี๋ยวมันไม่โดนได้ไงวะนะแล้วบ้านเราก็มีคนด้วย มันอยู่ไหนไม่รู้ช่างมันยิงตรงนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวนะเพื่อนเรายิงใครวะเนี่ย โอ้โหมั่วจัด มาดิมาดิ ไปไปไปโอ๊ย เดี๋ยวนะมันอยู่บ้านเรามันยังไม่ไปไหนเลยเว้ยทุกคน โอ้เกินนะไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วขอไปเคลียร์เลยแล้วกัน เอากดนั่งไม่ลงอีกเอาเรียบร้อย UAV เอาเรียบร้อยรถใครอย่าเพิ่งมา เก็บหัวฟักทองดีครับเก็บหัวฟักทองดีครับรออะไร มาดิ มาดิ เอาไม่โดน ไม่เอาโหปลดพอดี เอ้ย เอาไม่ตายอีกโอ้ทำไมมันติดติดขัดขัดมาเนี่ย อย่าห้าว ขอร้อง อุ้ย ไม่ทันเอ้ย มันมาแล้ว เอ้ย คนละตัวดีกว่า เอ้ย เก็บดีครับ โอเค นี่แหละ คือมันเป็นกิจกรรมที่เวลาเราเก็บเนี่ย มันก็จะขึ้นในกิจกรรมของเรา ก็จะได้ skin ปืนที่ผมใช้ในตอนนี้นะครับทุกคน ก็อย่าลืมนะ แต่เสียดายมากเวลาเรายิงแบบไกลๆอย่างเงี้ย เราไม่ได้ไปเก็บเว้ย โอ้ เสียดายจัด รถใครมาวะน่ะ เดี๋ยวนะ รถบ้านยังมีอีกเหรอไม่ไหวละ ผมต้องใช้เป็น ผมต้องเป็นนินจาละ เอ้ย มาละ โอ้ย มันรู้อ่ะ เอา ตึงเฉย <laughs> ตึงเฉย เฮ้ย ไปเก็บดีครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เพื่อนเราได้หรือว่าเขามาเก็บ ไปเก็บดีครับ มาดิ มาดิ โอ้โห เก็บหัวฟักทอง เอ้ย โอ้โห ตกใจมัน เกินไป ขอเปิดระเบิดยุงหน่อยละกัน คือช่วงนี้กดระเบิดยุงแล้วมันแปลกๆตรงที่ว่า มันกดแบบผมกดอีกที่หนึ่งมันขยับไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าอยู่ที่นิ้วผมหรือว่าอยู่ที่ระบบนะ งงเหมือนกัน อุ๊ย อะไรนะเฮ้ย ผมทำลายอะไรวะ ได้200กว่าแต้ม โหสุดเกิน อะไร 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 อุ๊ย ไม่โดน อะไร เสียดาย DLQ-33 ซูมช้าไปนิดนึง ไม่ค่อยจะชินเลย ไม่ค่อย เอ้ย ไม่โดนอีกแล้ว ไม่ค่อย เอ้ย ไม่โดนอีกแล้ว โอ้ หมด เก็บไปเพื่อน เก็บไป ผมไม่ไหวแล้ว ผมขอลุยหน่อยแล้วกัน คือตอนนี้แต้มของเราแบบ มันเริ่มจะแย่ เอ้ย เอ้ย หลังวะ เพื่อนเรา ขอเก็บหน่อย โอ้โห เปิด Elevator Skill สลับฝั่งเกิดเฉย จบแล้ว ไม่ได้ใช้อีกแล้วทุกคน ได้ใช้อยู่ ใครบอกไม่ได้ใช้ เฮ้ย ชิบหาย โอ้ เกิน คิวไป 33 ตัว เก็บฟักทองไป 15 โอเค มันจะน่าเกลียดไหมเนาะขอหน่อย โอ้โห ได้ตัวเดียว จบแล้ว เอาว่ะระเบิดยุงได้ว่ะระเบิดยุงได้ว่ะ มา โอ้โห โดนว่ะ <laughs> นึกว่าจะไม่โดน โดนได้ไงวะ ไอ้อยู่ข้างบน อย่าห้าว มะนาวถูกแล้วนะครับ <laughs> มีคนคอมเมนต์ว่า อย่าห้าวเมื่อไหร่มะนาวจะถูก เฮ้ย เอ้า แล้วมันไม่โดนได้ไงมัน เอ้า มันตายไปดิ เออ เก็บไป อะไร โอ้ย ตะมัวเลย เทจัดจังหวะนี้ ได้อยู่ เออ เฮ้ย ไม่โดนอีกแล้ว เออ วิ่งไปไหนจ๊ะ อุ้ย โอ้โห หวายตัว หวายตัว เขาเรียกว่าหวายตัวปะวะ <laughs> หวายตัว หวายตัวได้ละ คิดอยู่ตั้งนาน ไป เก็บของเพื่อนเรา อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ ทุกคนคือตอนนี้มันใกล้แพ้แล้วดิ ผมต้องแบบ save ละ โอ้โหจบแล้ว เฮ้ย มันไม่โดนคนเว้ยแต่มันโดนไอ้เนี่ย มันโดน sentry gun อะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เปาเป๋ โอ้ในหมดนี้มันนัวเกินอะแล้วผมแบบเอา sniper ไปไหลต่อไม่ได้ถ้าเป็น Arctic นี่แบบยังพอว่านะ <laughs> โอเคว่าเดี๋ยวเราไปลุยต่อกันในด่านอะไรวะลืมชื่ออีกแล้วป่ะไปลุยกันเลยดีกว่าครับ เอาเลยครับได้ด่าน 1-1 ครับโอ้โห 1 vs 1 แล้วผมใช้ sniper ด้วยนะฝั่งเขาก็เป็นปืนกลด้วยนะเฮ้ยแต่ด่านใหม่แบบ รู้สึกว่ามันคล้ายๆกับคิวเฮาเลยนะ ผมว่าคล้ายคิวเฮาแต่ข้างล่างมันเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไง มา ลองดูว่า sniper ผมจะ สู้กับเขาได้หรือเปล่า ผมว่าไม่น่าจะได้อะเฮ้ย โอ้โหจบแล้ว อะไรอุ้ย ชิบหายแล้วไอ้ อ๋อ เหนื่อยใจ โอ้โอ้โห เฮ้ยแต่ผมไม่ยอมแพ้เว้ยยังไงผมต้องชนะตาเนี้ยแต่มันเป็นปืนกลไงทุกคนผมเลยสู้ยากหน่อยอะ โอ้ <laughs> เอาเรื่องแล้วจังหวะนี้ มาปะขอแอบหน่อยละกัน อยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยเจอแล้ว เออ โอ้โห เกิน โอ้ผมยิงไม่โดนเลยว่ะทุกคน โอ้จบแล้ว อะไร อีขอหน่อยละกัน ขอหน่อยขอหน่อย ไม่ไหวแล้วแบบนี้ไม่ไหวนะ มีอีกเปล่า มีอีกเปล่า เออมาดิ มาดิ เอออีกตัวเดียวเกมครับอีกตัวเดียวเกม มันไม่มาว่ะ บอสเหรอฮะ มันมาแล้ว ราชาโป้ มาดิ เริ่มมาฮะผมจะไม่ยอมให้เสียชื่อ DLQ33 ก็บอกนี้แน่ๆ เอ้ย อะไร เรียบร้อย บอกคนตัดคลิปเลยนะคนตัดคลิปอะตัดออกด้วยอ้าวกูตัดเองนี่หว่า โอเคมา sniper คราวนี้แหละ รอบนี้เดี๋ยวนะเมื่อกี้มันเหมือนเป็น เดี๋ยวผมเบลอร์ทุกคนไอที่ผมเซตมาอยู่ไหนวะนะ หรือว่า อ๋อ ใช่ครับ มันเป็นแบบ ลายของมันนะครับ ไม่ใช่ skin มา ก็มาดิครับ ผมบอกเลยว่าถ้าเป็น sniper กับ sniper มันไม่มีทางสู้ผมได้ มันไม่มีทางสู้ผมได้ บอกเลย ไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะคิดไอ้น็อต เกิดฝั่งนี้วะ เอ้ย มาแล้วฝั่งนี้ครับ ซูมรอฟาร์ม เอาวะ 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 เฮ้ย โอ้โห เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วเรา อีก2ตัวนะจ๊ะเด็กๆ คือคนนี้เขาก็เก่งเหมือนกันนะ แต่ว่า แพ้ผมไง คือผมโหดเกินอะ เฮ้ย เฮ้ย นึกว่าได้ยินเสียงตรงไหน นึกว่าได้ยินเสียงตรงไหน IQ 200 IQ 200 โอ้โห ยิงหัวแม่เท้าตายได้ <laughs> ยิงหัวแม่เท้าก็ตายได้ โอเคป่ะ เฮ้ย เรียบร้อย อุ๊ย ไม่ตาย เรียบร้อย โห เทคนิคของเราแบบมันห่าง มันเหนือชั้นนะ มันห่างชั้นอะ โอเค ราวสุดท้ายนะครับ ยัง snipe เอ้า โอ้โห จบแล้วโคตรป๊อตอะ ทุกคนดูดิ ไม่กล้าโดน snipe กับผมอะ เลือกเป็น SMG เป็นโหมด SMG ผมขอใช้เป็นคีคูนายแล้วกัน ไม่เอาละ เอาเป็นคอไดแล้วกัน ผมรู้สึกว่าเมื่อกี้คีคูนายมันไม่มี skin แรง แต่คอไดมี อ้าวโดน อ้าวโดน โดนไฟเหรอครับ เรียบร้อย ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเขาจะ กล้าโดน SMG กับเทพเจ้า SMG อย่างผมได้ โอ้กล้าได้ไงเนี่ย นายกล้าได้ไงเนี่ย นายกล้าขนาดนี้เลยหรือ ผมบอกเลยว่าถ้าผมจับ SMG 50 ครับ แต่ผมขอเล่น RPG แล้วกัน <laughs> มีหัวร้อนอ่ะเดี๋ยวขออีกนัดหนึ่งแล้วกัน ผมว่ารอบนี้ก็น่าจะหัวร้อนอ่ะ เฮ้ย โอ้โห เกือบแล้ว เกือบแล้ว ขวามือ มีหัวร้อนแน่รอบนี้ พีชีพ โอ้โห เรียบร้อย ไม่เหลือชิ้นดี โอเค ผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่รับชมนะ ใครอยากได้ sniper skin DLQ33 นะครับ ก็อย่าลืมมาทำภารกิจ Pumpkin Confirm ได้นะทุกคนก็สามารถมารับได้ฟรีนะจ๊ะ โอเค ลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกัน EP หน้านะครับ บ๊ายบาย